สวัสดีค่ะ ดิฉันนิตยามาพึ่งพงศ์จาก Voice of America ภาคภาษาไทย ในรายการพิเศษของภาคภาษาไทยในวันนี้นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีท่านวุฒิสมาชิกวุฒิสภาประเทศไทย 3 ท่านให้เกียรติมาเยี่ยม VOA ภาคภาษาไทย อยากจะขอแนะนำก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะไปถึงท่านผู้มาเยือนแนะนำเพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งคือคุณจำเริญตันสมบุญนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ที่จะร่วมรายการในวันนี้ ท่านแรกที่อยากจะขอแนะนำคือท่านวุฒิสมาชิก พิกุลแก้วไกรฤกษ์นะคะซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศวุฒิสภา คุณสมชายแสวงการเป็นกรรมาธิการการต่างประเทศ และในอดีตเคยดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน เวลานี้ก็ยังดำรงตำแหน่งกรรมาธิการ
ครับอยู่ในตำแหน่งกรรมาธิการเป็นประธานกิตติมศักดิ์ของคณะกรรมาธิการครับ
ใน ค่ะขอบคุณค่ะ ส่วนท่านสุดท้ายท่านวุฒิสมาชิกพิไลพรรณสมบัติศิรินะคะ เป็นเลขานุการและกรรมาธิการการต่างประเทศ อยากจะเรียนถามว่าทั้งสามท่านเดินทางมากรุงวอชิงตันครั้งนี้มีความมุ่งหมายอะไรคะ
ก็ฉันขอเริ่มก่อนเลยนะคะว่าเรามาเนี่ยจากเราเห็นว่าข่าวต่างประเทศที่ได้ทำข่าวเกี่ยวกับประเทศไทย รู้สึกว่าผิดพลาดคลาดเคลื่อนมากเลย แล้วก็พยายามที่จะติดต่อหลายๆสายแล้ว แล้วก็ทำการ ประท้วงไปในนามกรรมาธิการการต่างประเทศ แจ้งให้ทราบว่าข้อมูลที่ลงทั้ง BBC CNN นี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะคะ พร้อมกันส่งคลิปอะไรไปด้วยแล้ว นี่ก็หนึ่งก็ยังไม่มีการแก้ไขเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเราต้องเดินทางมากันแล้วนะคะกรรมาธิการเราก็มาดีเรามาประชุมกันที่ อิตาลีแล้วก็เลยต่อกันมาโดยที่นัดหมายขอพบเองนะคะ กรรมาธิการการต่างประเทศ แล้วก็กรรมาธิการสิทธิมนุษยชนนะคะ แล้วก็มีเพื่อน ไทย American Thai Caucus นะคะ ซึ่งเรา ได้ทำการทำความเข้าใจ แล้วก็ได้อธิบายให้ถึงว่าเหตุที่การเกิดขึ้นนี้คือมันต้องมีที่มาของเหตุ มันไม่ใช่อยู่ๆทำไมอยู่ๆผู้คนออกมาแล้วบอกว่าจะไม่เลือกตั้ง มันไม่ใช่ วันเลือกตั้งจะมีวันที่2 กุมภาพันธ์นั้นเนี่ย ทุกคนเนี่ยไม่ปฏิเสธการเลือกตั้งแต่ทุกคน ต้องการมีการปฏิรูป เราก็ฟังแล้วว่าตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมันจะถูกต้องไหม แต่เมื่อศึกษาแล้วเนี่ยมันรับไม่ได้นะคะ คือตั้งแต่เรื่องที่มีกฎหมายนิรโทษกรรมที่ออกมาเนี่ย ผู้คนได้ออกมากันเยอะมาก และไม่ใช่ผู้คนเฉพาะในกรุงเทพมหานคร ทั่วประเทศ
ครับ
มากันเองโดยที่ต้องใช้คำว่าไม่ได้จ้างวานอะไรใครมาเลย คือทุกคนมีความอัดอั้นตันใจแล้วก็อยากที่จะมาแสดง
ครับอยากเรียนถามท่านประธานสบพิกุลแก้ว ความคลาดเคลื่อนที่สำคัญ ที่สื่อมวลชนรายงานหรือว่าที่ข้างนอกมองไปแล้ว เราทำให้เราคิดว่าเป็นความคลาดเคลื่อนและต้องมาอธิบายเนี่ยเป็นความคลาดเคลื่อนในทัศนะของท่านเนี่ยในเรื่องใดบ้าง
สำคัญมากเลยค่ะ คือการที่มองทางมาตรฐานสากลก็จะมองว่าถ้าเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยคุณก็จะต้องมีการเลือกตั้งแล้วทำไมประชาชนไม่ยอมเลือกตั้งแล้วไปขัดขวางเขาในเรื่องอะไร ก็มันเป็นวิถีของคนไทยอีกเช่นกันนะคะเราเองเราก็ ต้องการมีการเลือกตั้งแต่ต้องการมีการปฏิรูป เพราะเรามันรับไม่ไหวแล้วนะคะเรากลายเป็นประเทศซึ่งไม่มีซึ่งไร้กฎหมาย นะคะกฎการบังคับใช้กฎหมายเราพิการมากเลย แล้วก็การไม่ต้องพูดถึงว่าการคอร์รัปชันนั้นนะเป็นที่เอือมระอาแล้วก็เป็นที่น่าอับอายเช่นกันเพราะเป็นที่พูดถึงกันตลอดเวลาและทุกคนเนี่ยทุกคนรู้หมดแต่ไม่มีใครออกมาอธิบายอะไรทุกคนก็เงียบเหมือนว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจอย่างนี้มันไม่ได้
ท่านประธานประเมินว่าจากการอธิบายเรื่องเหล่านี้ให้เขาเข้าใจในเรื่องของกระบวนการความเป็นไปที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับภาพที่สื่อมวลชนรายงานเนี่ยเขาเริ่มตระหนักหรือว่ามีโอกาสที่เขาจะเข้าใจได้มากน้อยแค่ไหนแล้วเราตั้งเป้าเอาไว้ว่าจากการมาอธิบายกับสมาชิกรัฐสภาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวุฒิสภาเนี่ย ผลที่จะเราคาดหวังหรืออยากจะให้เกิดขึ้นเนี่ยคืออะไร
เราก็อยากหนึ่งอยากให้เขาเข้าใจเรามากขึ้นว่าปัญหาเกิดขึ้นอะไรซึ่งเขาก็ได้เข้าใจแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็สองเนี่ยเขามองไปไกลกว่าเราว่าเอ๊ะถ้าเผื่ออย่างนั้นเนี่ยการเลือกตั้งวันเลือกตั้งที่จะมีวันที่2กุมภาพันธ์นั้นมันไม่วุ่นวายใหญ่หรือเราบอกคงวุ่นวายแต่ก็หวังว่าคงไม่มีอะไรแต่เขาบอกไม่น่าเขาเกรงว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นเพราะนั้นเนี่ย เขาจะคอยดูอยู่นะ นะคะ
ค่ะ
กรรมาธิการสิทธิมนุษยชนก็จะดูว่าจะมีการ ละเมิด ยังไงบ้างเพราะทุกวันนี้เดี๋ยวจะให้ท่านสมชายเล่าให้ฟังเลยในรายละเอียดว่ามันเกิดอะไรบ้างเนี่ยนะคะ ด้วยเหตุนี้ ทำให้เราก็ใจชื้นขึ้นนะคะแต่ถามว่าตอนเราอยู่อิตาลีไปที่กันมาที่ของรัฐสภาอิตาลีเราก็ใช้เวลาอธิบายเขานานมาก
ทางฝ่ายทางกรรมาธิการการต่างประเทศที่มาคราวนี้เนี่ยเราคุยกับทางฝ่ายตัวแทนของวุฒิสภาซึ่งก็เป็นตัวแทนของสมาชิกสภานิติบัญญัติเหมือนกันแล้วก็หวังว่าอาจจะมีผล แรงกระทบหรือแรงกระเพื่อมไปถึงรัฐบาล ถามท่านประธานหรือว่าท่านกรรมาธิการว่า เราอยากจะเห็นท่าทีของรัฐบาลอเมริกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่าง ในขณะนี้ ในรูปแบบไหนหรืออย่างไร รัฐบาลอเมริกันจะมีส่วนช่วยได้อย่างไร
ช่วยมากเลยค่ะเพราะว่า เป็นที่น่าเสียดายเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยคนไทยเนี่ยเราก็มีความสัมพันธ์ที่ทไมตรีที่ดีกับอเมริกาเราก็ไม่อยากให้ความสัมพันธ์อันนี้อนุสึกเมื่อ อดีตไม่ใช่ปัจจุบันเอกอัครราชทูตอเมริกันประจำประเทศไทยเนี่ยออกมา พูดบอกว่าโอเคยุติความรุนแรงขอให้คุยกันอันนี้ฟังได้แต่จะบอกได้ไงว่าการเลือกตั้งต้องมีภายในวันที่2ให้ได้ไปเลือกตั้งวันที่2กุมภาพันธ์ฉันคิดว่าผิดมารยาททาง การเมืองนะคะ ทางการทูตเช่นกัน
เพราะฉะนั้นอันนี้เราคิดว่า
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วก็ทำให้ บางฝ่ายเนี่ยอาจจะถือนี้เป็นคำพูดแล้วไปยึดติดแล้วไปถือปฏิบัติว่าเห็นไหมเนี่ยก็ดูก็เป็นอย่างนี้นะคะเราก็จำเป็นที่จะต้องมา
อธิบายเรื่องนี้ให้ฟัง
ใช่ค่ะ
นะครับ เรียนถามสวสมชายว่า มิติในขณะนี้ที่เกิดขึ้น ในประเทศไทยอย่างน้อยๆที่สุดเนี่ยเรามองเห็น3มิติคือเรื่องของมิติของการเลือกตั้งซึ่งรัฐบาลก็ยืนยันว่า จะต้องทำเพราะว่าเป็นกฎหมายเป็นข้อผูกมัดถึงแม้ว่าจะมีการหารือกับกกต.แล้วก็ตามมิติที่2คือ การคัดค้านการใช้สิทธิ์ของกลุ่มคนที่ต้องการการปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง มิติที่3ซึ่งทำให้สถานการณ์ค่อนข้างจะยุ่งเหยิงก็คือความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับ การใช้สิทธิ์หรือว่าการประท้วง ท่านได้อธิบาย3มิติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการใช้กำลังรุนแรงเนี่ยให้กับทางฝ่ายสมาชิกวุฒิสภาที่ท่านได้พบเนี่ยในลักษณะอย่างไรครับ
ก็คงต้อง เรียนข้อเท็จจริงให้เขาทราบว่ามีผู้แสดงความ ไม่พอใจหรือออกมาเดินขบวนบนท้องถนนซึ่งเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ รับรองไว้เนี่ยตามมาตรา 63 เนี่ยนะครับก็คือการที่ชุมนุมอย่างสงบสันติอหิงสาเนี่ยนะครับก็ ศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำวินิจฉัยไว้ชัดเจน แต่ปรากฏว่ามีการใช้อาวุธ นะครับจากกลุ่มชายฉกรรจ์ซึ่งมีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 11 ราย มีผู้บาดเจ็บอีก 200 กว่าราย เรามีภาพข่าวเรามีข้อเท็จจริงที่ไม่ได้รายงาน ผ่านสื่อสากลอย่าง BBC หรือ CNN นะครับขณะที่ศูนย์อำนาจรัฐกลับรายงานว่าเป็นการทะเลาะกันของผู้ชุมนุมทั้งที่ข้อเท็จจริงไม่ใช่ เป็นการใช้อาวุธโจมตีผู้ชุมนุม ที่ชุมนุมอย่างสงบสันติ นะครับโดย การรู้เห็นเป็นใจของเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
นี่คือคำอธิบายที่เราอธิบายเขาแล้วก็ชัดเจนครับว่าการนำระเบิดจำนวนมาก นำปืน M79 นำปืนกล M16 มายิงใส่ผู้ชุมนุมจนเสียชีวิตเนี่ย โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ อยู่ในกรุงเทพมหานครเต็มไปหมดเนี่ยแล้วก็ไม่สามารถจับคนร้ายได้เนี่ย เป็นปรากฏการณ์ที่ ไม่ควรจะเกิดขึ้นถ้าไม่ได้รับการ รู้เห็นเป็นใจจากผู้มีอำนาจรัฐสิ่งเหล่านี้เราอธิบายให้เขาเห็นว่า มันไม่ใช่การเลือกตั้งอย่างที่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเพียงแต่ว่ามีการ กำหนด รูปแบบ แต่เนื้อแท้ยังไม่ใช่การเลือกตั้งเพื่อไปสู่ประชาธิปไตย
ยังสามารถจะมี คนที่ยึดหลักวิชาการหรือว่านักประชาธิปไตยบางคนอาจจะบอกว่า โอเคถ้าคุณจะแก้กรอบกติกาให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นคุณไม่สามารถจะใช้กระบวนการหรือวิธีการที่ไม่เป็นประชาธิปไตย มาแก้กฎเกณฑ์อันนี้ เราอธิบายเรื่องนี้ได้อย่างไร
ผมเรียนว่าข้อเรียกร้องของผู้ที่ไม่เห็นด้วย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยจริงๆคือข้อเสนอการปฏิรูป เป็นเรื่องปกติที่ทำให้กับคนทุกระดับชั้นตั้งแต่คนชั้นรากหญ้า คนที่เป็นคนจนคนชั้นกลางและคนทุกอาชีพ ข้อเสนอนี้มาจากการศึกษาของทุกรัฐบาลที่ผ่านมา ไม่ได้แตกต่างไปเลยนะครับใน 6-7 ข้อเนี่ย ก็จากการศึกษาของท่านชุดอดีตนายกอนันต์ปัญญารชุน อาจารย์ประเวศวสีแล้วก็คุณคณิต ณ นคร ผมสรุปมีอยู่ 6 ข้อ
ครับ
สั้นๆก็คือ 1. ปฏิรูปเรื่องกติกาเข้าสู่อำนาจรัฐ ใหม่ นะครับ 2. การต่อต้านคอร์รัปชัน
อืม
ให้การทุจริตคอร์รัปชันไม่มีอายุความ
อืม
นะครับเพราะวันนี้ มีการทุจริตมากมายนะครับ7องค์กรธุรกิจเองยังออกมาต่อต้านการคอร์รัปชันและเรียกร้องให้รัฐบาลปฏิรูปนะครับ 3. ปฏิรูปเรื่องกระบวนการยุติธรรมและการใช้อำนาจรัฐ หน่วยงานของ รัฐที่ใช้อำนาจไม่ว่าจะเป็นตำรวจอัยการ DSI มีปัญหากระบวนการยุติธรรมทั้งหมดจะต้องมีการปฏิรูป 4. นโยบาย ที่รัฐใช้คือประชานิยมเกินขอบเขตเพื่อคะแนนเสียงเลือกตั้งทำให้เกิดการล้มละลายทางเศรษฐกิจ ขาดวินัยการเงินการคลังของประเทศ เรา มีหนี้สินล้นพ้นตัวขณะที่ประเทศเราเป็นประเทศกำลังพัฒนา นะครับ 5. ปฏิรูปการศึกษาทั้งระยะกลางระยะยาว ประเทศไทยซึ่งเคย มีการศึกษาที่ดีเนี่ยตกมาอยู่อันดับเกือบสุดท้ายของอาเซียน นะครับสุดท้ายคือปฏิรูปเรื่องระบบภาษีและที่ทำกิน ลดความเหลื่อมล้ำของพี่น้องประชาชนผมคิดว่าข้อเรียกร้องเหล่านี้เนี่ยถ้าได้สื่อสารออกมาให้สังคมยุโรปสังคมอเมริกันได้เข้าใจว่าข้อเรียกร้องของ ประชาชนมีแค่นี้เพียงแต่ว่าเขาไม่ไว้ใจรัฐบาลเพราะรัฐบาลเนี่ย รับปากจะปฏิรูปมา2 ปีแล้ว ผมเป็นผู้หนึ่งที่ถูกทาบทามให้เข้าร่วมคณะกรรมการปฏิรูปของรัฐบาล มาตลอด นะครับผู้ประสานงานคือรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย บอกว่าจะปฏิรูปประเทศผมบอกยินดีแม้กระทั่งร่างรัฐธรรมนูญใหม่ด้วยกัน แต่ขณะเดียวกัน ก็ขอ2เรื่องว่า1อย่าออกพรบนิรโทษกรรมคดีทุจริตประพฤติมิชอบ
ครับ
2อย่าแก้รัฐธรรมนูญเพื่อช่วยตัวเองและพวกพ้อง ทั้ง2ข้อพรรคเพื่อไทยทำหมดเลย
ครับ
แล้วก็ไม่เชิญประชุมคณะกรรมการปฏิรูปเลยเพราะฉะนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือประชาชนไม่ไว้ใจรัฐบาลจึงเรียกร้องให้มีการปฏิรูปกติกาก่อนแล้วจึงไปเลือกตั้งส่วนจะเป็น3 เดือน6 เดือนผมว่าเขาไม่มีปัญหาครับ
ครับ
อยากจะเรียนถามท่านสวพิไลพันธ์ค่ะสื่อ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะในทั้งในอังกฤษทั้งในอเมริกาเนี่ย แล้วก็ในเอเชียเองเนี่ยพูดกันมากว่า นักลงทุน ชาวต่างชาติถอนเงินทุนจากประเทศไทยไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้าน อยากจะให้ท่านช่วยอธิบายว่าอันเนี้ยท่านมาช่วย กล่าวรับประกันให้กับคนทางนี้สบายใจไหมว่าการลงทุนในประเทศไทยยังโอเคยังเดินไปได้สวย
ในเรื่องของทางเศรษฐกิจหรือการกระทบกับการลงทุน
ค่ะ
โดยเฉพาะของอเมริกา
ค่ะ
ไม่ได้พูดกันมากถึงขนาดนั้น แต่ว่าในสิ่งที่ดิฉันได้ เรียนให้ทาง นักการเมืองที่นี่ Congressman แล้วก็Representative ทั้งหลายของอเมริกาเข้าใจก็คือว่า ในส่วนของผู้ที่ออกมาชุมนุมเป็นมวลมหาประชาชนไทยเนี่ยนะคะ พวกเราทางด้านธุรกิจเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นส่วนที่เยอะมากที่แต่ก่อนนี้เนี่ยไม่เคยได้ ออกมาพูด อย่างจริงจัง ว่าเรามีความเป็นห่วงเป็นใยกับสถานการณ์ของประเทศอย่างไรในระบอบ ทักษิณนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยไม่ยอมที่จะอยู่นิ่งและอยู่เฉยอีกต่อไปทางฝ่ายธุรกิจ นะคะ ยอมที่จะเสีย ในขณะนี้นะคะ ในเรื่อง ของการ profit ต่างๆหรือว่า revenue ต่างๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ยอมเสีย ในขณะนี้น้อย กว่าที่จะในระยะยาวที่เราจะเสียมากไปกว่านี้หากเรายังอยู่ในระบอบเดิมไม่มีการปฏิรูปนะคะและไม่มี จริยธรรม หรือว่า อยู่ในการที่ต้องมานั่งโกงกินกัน
ครับ
นะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ครับ ในแง่ที่ว่าถ้าไม่ได้แก้ปัญหาเชิงทรงโครงสร้าง
ถูกต้อง
ความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจไทย ผู้ประกอบการในเมืองไทยเนี่ยก็จะด้อยลงไปจากปัญหาคอร์รัปชันแล้วก็ปัญหาในเชิงโครงสร้างต่างๆ
ถูกต้องถูกต้อง ค่ะ แล้วการลงทุนจากต่างประเทศก็จะน้อยลงมากด้วย
เมื่อตอนต้นท่าน <coughs> สวพิกุลแก้วพูดถึงว่าเหตุผลที่คณะของท่านมาอธิบายให้กับทางวุฒิสมาชิกได้เข้าใจเนี่ยเป็นเพราะว่าการรายงานที่ยังคลาดเคลื่อนของสื่อมวลชน ต่างชาตินะครับ แต่ว่าถ้าเรามองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงหลังนี่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการประท้วงของประชาชนในอียิปต์ ในยูเครนที่ เกิดขึ้นในห้วงเวลาเดียวกับประเทศไทยแล้วก็ในประเทศไทย ท่านประธานคิดว่า ฝ่ายบริหารรัฐบาลอเมริกัน เข้าใจ ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยอย่างแท้จริงหรือไม่ ด้วยเหตุผลอะไร
ดิฉันคิดว่า เราเองเนี่ยค่ะเราได้หารือกับคุณสวสมชายและสวพิไลพันธ์บอกว่าดูสิ ยูเครนก็เกิดขึ้นเหมือนบ้านเราเลย แล้วก็นายกรัฐมนตรีเขาก็ลาออก เข้าใจว่าเป็นคำแนะนำของทาง รัฐบาลอเมริกัน แต่ของเราเนี่ยไม่ใช่รัฐบาลอเมริกันที่เรามาติดต่อนะคะ
ครับ
เราเป็นรัฐสภา ที่เราก็คิดว่าเขาคงจะมีทางที่จะไปอธิบายให้ฟังเช่นกัน
ครับ
เหมือนแล้วก็เป็น wake up call ว่าเห็นไหมคะ บ้านอื่นเขาก็เป็นอย่างนี้ เมืองไทยมันก็ไม่ได้อยู่ไกลจากกันเท่าไหร่ เหมือนบางคนบอกโอ้โหเมืองไทยไกลมากเลยนะกว่าจะไปถึง แต่ความจริงความรู้สึกประชาชนเนี่ยปัญหามันเหมือนกันน่ะ คนดีคนเลวมีเหมือนกันน่ะนะคะ
ครับ
ผมขอเสริมนิดหนึ่งครับ ส่วนนี้เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าสหรัฐอเมริกาก็เป็นมหาอำนาจในโลก แล้วก็เคยเป็นมหามิตรของประเทศไทย นะครับ วันนี้มีคำถามอย่างสหรัฐอเมริกา
อืม
เปรียบเทียบระหว่างไทยกับยูเครน
อืม
ไทยกับอียิปต์สหรัฐกับอียิปต์เนี่ยท่าทีแตกต่างกันนะครับท่าทีของรัฐบาลที่ออกมาแถลง2 ครั้ง กับ การต่อสู้ของพี่น้องประชาชนเนี่ย ดูเหมือนรัฐบาลอเมริกันจะเข้าข้าง ผู้มีอำนาจรัฐบาลในปัจจุบัน นะครับคำถามก็คือสงสัยไปเรื่องของผลประโยชน์ ที่จะมีอยู่ในอ่าวไทย นะครับผลประโยชน์ด้านปิโตรเลียมนะครับที่มีข่าว ต่างๆประการหนึ่งประการที่สองคือท่าทีของทูต สหรัฐในไทยซึ่งก็เป็นเหมือนตัวแทนของรัฐบาลสหรัฐซึ่งมีท่าทีเอ็นเอียงนะครับไม่ ตรงไปตรงมาแล้วก็ ผิด วิสัยนักการทูตที่ดี สิ่งเหล่านี้เราก็สื่อสารกับสมาชิกสภาสหรัฐให้เขาได้รับทราบ ก็ถือว่าเราทำหน้าที่
ครับ
ส่วนรัฐบาลสหรัฐจะมีท่าทีอย่างไรผมคิดว่าในอนาคตสหรัฐเอง จากอาเซียนจากเอเชียไปนานวันนี้กำลังจะย้อนกลับเข้าเอเชีย
อืม
เราก็กำลังชั่งใจอยู่เหมือนกันว่ามหามิตรอีกข้างหนึ่งเราคือจีน
อืม
ซึ่งเราก็ต้องเลือกว่าวันหนึ่งข้างหน้า การที่มีมหามิตรแบบไหนที่จะ ช่วยดูแลกันและกันนะครับก็เป็นคำถามที่ฝากยังสมาชิกรัฐสภาและฝากไปถึงรัฐบาลอเมริกันในขณะนี้ครับ
งั้นต้องขออนุญาตถามตามแล้วท่าทีของรัฐบาลจีนเข้าใจในเหตุการณ์หรือว่ามีท่าทีอะไรที่ชัดเจนออกมาไหมครับ
ได้พูดคุยนะครับผมก่อนหน้านั้นที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ยเราได้พูดถึงเรื่องการปฏิรูปประเทศ
ครับ
กับรัฐบาลจีนอยู่ สองสามครั้งนะครับแต่ว่ายังไม่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงแล้วเราก็จีนก็มีท่าที สนับสนุน
การปฏิรูป
การ
การปฏิรูป
ปฏิรูปนะครับแล้วเขาเองก็เข้ามามีอิทธิพล ในอาเซียนแล้วไทยเป็นจุดศูนย์กลาง ของการเชื่อมต่อนะครับซึ่งจีนก็ถือว่ามีความสัมพันธ์ทางเชื้อชาติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ความใกล้ชิด ระหว่างไทยกับจีนก็มีมากขึ้นตามลำดับหลังจากที่จีน มีวิถีทางธุรกิจที่เปลี่ยนไปนะครับ มีท่าทีที่เปิดเสรีมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยดุลอำนาจใน Southeast Asia ในอาเซียนต่างๆเนี่ยไทยก็เป็นส่วนสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ เรามาบอกสหรัฐก็เป็นความหวังดีของเราที่มาบอกว่า ถ้าวันหน้าสหรัฐยังปล่อยปละละเลยให้ปัญหาใน ไทยลุกลามกลายเป็นปัญหาอย่างอื่น อาจจะเกิดความรุนแรงอาจจะเกิดความสูญเสียหรืออาจจะเกิดสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะเสียใจกันภายหลัง
ครับ
นะครับเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ความสูญเสียอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ถ้าสหรัฐปล่อยปละละเลยนะครับแล้วสิ่งสำคัญก็คือถ้าสหรัฐเข้าข้าง คนที่ทุจริตคอร์รัปชันคนที่ใช้อาวุธ เข่นฆ่าประชาชน คนที่ปล่อยให้มีกองกำลังชายชุดดำติดอาวุธ แล้วแก๊งอันธพาล ใช้ปืน M16 อาก้าเครื่องยิงลูกระเบิด M79 และระเบิดขว้างใส่ผู้ชุมนุม ทั้งที่สหรัฐประกาศตัวเองเสมอว่าเป็นผู้รักษาสันติภาพสิ่งเหล่านี้เป็น คำอธิบายที่เรามาบอกเขา
ครับ
นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ